ไม่ต้องจิ้มมันหรอกค่ะคุณลุงปล่อยให้มันเดินเลยเนี่ยมันเดินดุบดาบดุบดาบแล้วเนี่ย เนี่ยแจ่มแล้วเนี่ย เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเป็นๆนี่แหละป้าจ๋า
จ้ะ
ลูกหลานเคยเห็นแต่เขายำเนาะ
อืม
จ้ะอันนี้ดูสิหนูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าจับหางได้ป้าจ๋า <laughs> ถ้าหนูกลัวมันจิ้มที่ไหนได้โอ้มันไม่จิ้มเนาะ
อืม
ที่ไหนได้มันเดินกระดุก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 
เขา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 ไปใส่อะไรอะไรมาพระจ๋าเขาใส่ตะข่ายเหรอจ๊ะ
เออเขาคงดักหลอบเลยมันติดมันเข่า
อ๋อ
สมบูรณ์จริงๆเนาะป้าจ๋า
อืมนามันเข่ามันก็เข่า
โอ้คุณป้าได้มาสี่ตัวเลยนะจ๊ะ
อืม
อืม
กระดึกกระดึกเลยเอ้าแต่คนนี้จับใหญ่เลยคนนี้พอรู้ว่าจับได้คนนี้
อ่าไอ้เนี่ยดูไงนี่ไงเนี่ย
ตอนแรกก็กลัวเนาะ
อ้าวอ้าวน่ะไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยไปแล้วตัวนี้ไปแล้วจ้ะป้าจ๋าป้าจ๋า
อ้าวโอ้อันนี้นี่นี่อ่าอ่า
โอ้จับได้เฉยเลยเนาะเพิ่งรู้นะเนี่ยป้าจ๋า ป้าแต่คุณป้าไม่บอกเนี่ยลูกหลานก็ไม่กล้าแล้วเดี๋ยว เอาโดนหนุกนานแล้วคันนี้เอา สี่ตัวจ้ะ
มันเดินดุกดิกดุกดิก
แมงดาทะเลถ้วยจ้ะคุณป้าบอกจ้ะอยู่ในทะเลจ้ะ
อยู่ในทะเลอ่ะมันก็เดินอย่างนั้นนะอืม
จ้ะคุณป้า